ขอบคุณค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์
กระปุกค่ะ หกสิบห้าบาทจ้ะเต็มเต็มกระปุกเลยจ้ะเต็มเต็มกระปุกทุกที่อร่อยอร่อย น้ำผึ้งป่าแท้ๆจากแก่งกระจานเพชรบุรีจ้า ขวดละสองร้อยเท่านั้น ไปเลย
แก้วสายเขียว
นะคะ
แก้วสายเขียว
กล่องกระซีนะคะ
อันนี้บอกไม่ได้
ไข่เค็มที่สองร้อยค่ะ อร่อยมากค่ะ สาเทศสุกค่ะไม่มีน้ำตาลค่ะ
เป็นตรงนี้แค่เดียวนะครับที่ให้แบบนี้คือ ร้านไม่ต้องไปดูนะ
จ้า
ได้สองจ้าค่ะหนูเป็นเจ้าของ
ไม่ปอกอ่ะ
อย่าง ของที่ราคาเท่าไหร่ บอกร้อย ไว้ก่อนนะจ๊ะไว้ก่อนเลยค่ะ หาค่ะหากันครับ
ห้ากล่องสุดท้ายนะครับจะมาเล่า
เลยจ้ะ
หวานจ้ะ
ไปปลาจ้ะ
ที่โครงการแล้วนะครับ ก็เจอเหมือนกัน
ร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบเติม จ้าเป็นตัวร้อยปลา
แขนสั้น
ไอ้นี่มันมาทอดได้เพียงได้
ทำหมดแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเป็นคุณจะได้ทานฟรี
ได้ค่ะ แก้ปวดแก้ไม่เอาบาอะไรไม่ค่ะไม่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 เผ็ด ได้จะได้ไม่เผ็ดค่ะเดี๋ยวยี่สิบบาทค่ะ
ก่อนได้นะครับสินค้าที่ มาเลยครับ
ร่วงของ
ครับ
เพราะว่ามัน
จำอ่ะ ไม่ได้จำ
เคยใช้ได้ไหมคะ
ใส่พอดีตัวค่ะพี่ ไม่ติดค่ะ
แม่ค้าหน่อยค่ะแม่ค้าจะไปกินกาแฟแล้ว กาแฟแล้วค่ะ
ก่อนได้นะครับ จะขายที่สุกเลยครับพี่
ค่ะที่กล่องก็เลยค่ะที่กล่อง